โอเคนะครับ
ค่ะ เอ่อหนูอยากจะให้อาจารย์นะคะช่วยเปรียบเทียบว่าคืออาจารย์เป็นคุณครูที่สอนในรายวิชาศิลปะใช่ไหมคะอาจารย์คิดว่า เอ่อวิชาศิลปะเนี่ยค่ะแตกต่างจากคุณครูที่สอนในรายวิชาอื่นๆยังไงบ้างคะมีความแตกต่างกันยังไง
เอ่อโดยโดยลักษณะของของคุณครูนะครับที่ที่มาสอนนักเรียน
ค่ะ
ส่วนใหญ่เขาก็จะเรียน จิตวิทยามาเหมือนกันก็คือคือมีความมีลักษณะเป็นครูเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ที่มันแตกต่างก็คือตรงสาระ concept ที่เราได้รับมาแตกต่างกัน ในกระบวนวิชาเรียนที่เราได้เรียนมาแตกต่างกันมันซึมซับมาต่างกันอย่างเช่นคนที่เรียนวิทย์คณิต
ค่ะ
นะครับเขาก็จะอะไรล่ะทำอะไรที่มันเป็นเป็นบุคลิกของครูวิทย์คณิตก็คือเป็นคนมี อะไรล่ะอะไรก็มีแต่เหตุผลอะไรพวกนี้อ้างเหตุอ้างผลอ้างทฤษฎี
ค่ะ
เหมือนกับครูครูคณิตศาสตร์ก็เหมือนกัน นะครับ ถ้าเป็นครูคณิตศาสตร์ ก็คืออะไรล่ะต้องหลักการต้องทฤษฎีอะไรพวกนี้นะครับเหมือนกันทีนี้ถ้าครูศิลปะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นคนที่ ยืดหยุ่น นะเป็นคนที่ที่มีมีมีลักษณะว่ายืดหยุ่นแต่ว่าอยู่ในกรอบ นะภายใต้กรอบของเหตุและผล ภายใต้กรอบของทฤษฎีของหลักการเช่นเดียวกัน
ค่ะ
แต่จะไม่ตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะเหมือนกับเหมือนกับวิชาอื่น
ค่ะ
นะครับ
ค่ะแล้วก็นะคะหนูอยากจะให้อาจารย์นะคะช่วยเล่าประสบการณ์ของอาจารย์ตั้งแต่ก่อนที่อาจารย์จะมาเป็นครูหลังจากที่อาจารย์เรียนจบแล้ว ก่อนที่อาจารย์จะมาเป็นครูเนี่ยนะคะอาจารย์ต้องทำยังไงบ้างคะต้องผ่านการสอบผ่านอะไรต่างๆนานาหรือเปล่าอยากให้อาจารย์ช่วยเล่าประสบการณ์ตรงนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับเอาเอานิดเดียวนะ
ค่ะไม่เอาเยอะ
คือจริงเอ่อคือจริงๆเนี่ยพอพอผมเรียนจบ ตอนนั้นเอ่อเรียนแล้วว่าเรียนจบปกสสูงก็มาหาสอบ เขาเรียกสอบบรรจุนะครับสอบบรรจุครู นะครับ ตอนนั้นก็ว่างงานอยู่ประมาณสักหนึ่งเดือน นะในช่วงที่เราว่างงานหนึ่งเดือน ยังไม่ได้ยังไม่ได้สอบบรรจุ แล้วก็อ่านหนังสือนะครับหนังสือที่จะต้องอ่านก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับวิชาครู นะครับกฎระเบียบของครู
ค่ะ
แล้วก็อ่านหนังสือวิชาเอกที่เราเรียนมาพร้อมกับจะต้อง ฝึก เขาเรียกฝึกทักษะฝีมือไปด้วย
ก็คือทั้งที่ต้องอ่านหนังสือแล้วก็ต้องฝึกวาดรูปไปด้วยใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับต้องต้องฝึกวาดรูปไปด้วยเสร็จแล้วก็
อ๋อ สุดยอดมากค่ะ
พอหลังจากนั้นก็ไปสอบบรรจุ นะครับ
ค่ะ
ก็พอดีเป็นความโชคดีก็เลยสอบได้นะครับก็มาเป็นคุณครู
หนู หนูว่าไม่ใช่ความโชคดีหรอกค่ะหนูว่า
นะครับ
อยู่ที่ฝีมือแล้วก็ความรู้มากกว่านะคะค่ะแล้วอะไรนะคะที่เป็นสิ่งที่ที่อาจารย์เรียนมาในสายสาขานี้นะคะอะไรเป็นสิ่งที่อาจารย์ประทับใจมากที่สุดคะในการเรียน
ในวิชานี้นะครับที่ชอบจริงๆก็เพราะว่าเป็นวิชาที่ ในในรายวิชาศิลปะเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันมันเป็นวิชาที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ ทำให้เราเกิดจินตนาการเพราะเพราะโดยลักษณะนิสัยส่วนตัวก็คือชอบ ชอบชอบจินตนาการ เห็นสมมติว่าเห็นอันนี้ นะเห็นสิ่งหนึ่งที่อยู่ข้างหน้าแล้วก็จะนึกไปข้างหน้าอีก นะนึกย้อนไปอีกว่าเอ๊ะถ้ามันเป็นอย่างนี้มันจะเป็นยังไงถ้ามันเป็นอย่างนี้มันจะเป็นยังไงถ้าต่อไปวันข้างหน้ามันจะเป็นยังไง นี่ครับเขาก็เลยชอบเพราะวิชานี้มันมันมันทำให้เรามีจินตนาการและแล้วก็มีเหตุมีผลเป็นอิสระทางความคิด
ค่ะ
นี่นี่คือเหตุผลที่ที่ที่ประทับใจในในวิชานี้และมันก็ยืดหยุ่นได้ไม่ อ่าไม่ไม่ไม่ซีเรียสไม่เครียด
ค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะหนูก็อยากจะให้อาจารย์นะคะช่วยฝากอะไรสักเล็กน้อยสำหรับ นักเรียนหรือว่าบุคคลที่สนใจที่อยากจะเรียนในรายวิชาศิลปะในที่เป็นคุณครูสอนวิชาศิลปะเหมือนกับอาจารย์นะคะอยากให้อาจารย์ช่วยฝากอะไรสักเล็กน้อยค่ะ
ครับก็ สำหรับนักเรียนที่ ที่ต้องการที่จะเรียน ในสาขาวิชานี้นะครับ อันดับแรกนะครับก็คือก็ได้นำเรียนแล้วว่าเบื้องต้นก็คือจะต้องรู้จักสังเกต นะครับสังเกตทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราแม้กระทั่งตัวเรานะครับ ว่ามันเป็นยังไงมันมีอะไรนะครับสังเกตรูปสังเกตเส้นสังเกตรูปร่างรูปทรงสังเกตสี ที่มันมีอยู่ในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เรามองเห็น ต้องสังเกตเลยตื่นเช้าขึ้นมาสังเกตเลย นะสังเกตแล้วนี่ต้องเป็นคนใจเย็นด้วย นะครับมีสมาธิ นะครับมีสมาธิและฝึกจินตนาการ นะต้องความจินตนาการเป็นสิ่งสำคัญในการที่จะเรียนศิลปะได้หรือไม่ได้นะครับความคิดสร้างสรรค์นั้นก็นี่แหละ สามสี่ อย่างนี้จะต้องมีติดตัวเป็นคุณสมบัติของผู้ที่จะเรียนวิชาศิลปะครับ
ค่ะ คนเรานะคะจะเรียนในวิชาอะไรต้องเลือกที่จะเรียนในสิ่งที่ตัวเองรัก เมื่อเรียนแล้วมันก็จะส่งผลดีกับเรานะคะ อาชีพครูนะคะเป็นอาชีพที่ดีและเป็นอาชีพที่มั่นคงอย่างมากค่ะ เป็นอาชีพที่สังคมนะคะให้การยอมรับ ถ้าเกิดว่าเอ่อเรานะคะยังยังไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่าตอนนี้เราอยากจะเรียนอะไร หรือว่าครูศิลปะสำหรับบุคคลที่มีความคิดสร้างสรรค์ บุคคลที่ต้องการเป็นอิสระในความคิดครูศิลปะนี่แหละค่ะ เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะหนูก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะที่ให้หนูมาสัมภาษณ์ในวันนี้ขอบคุณค่ะ